เกิดปรากฏการณ์ทั้งแผ่นดินที่ประชาชนพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อม่วง พร้อมกับร่วมทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ในทุกภาคของประเทศ เพื่อถวายความจงรักภักดีต่อกรมสมเด็จพระเทพนะครับ เริ่มกันที่ช่วงเย็นที่ผ่านมาครับที่ทางนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบัน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ร่วมกันทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์แสดงจุดยืน ถวายความจงรักภักดี กรมสมเด็จพระเทพที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สองราชการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับทางประธานเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศในฐานะผู้ประสานงานกลุ่มจุฬารักพระเทพ จัดกิจกรรมแสดงจุดยืนเพื่อปกป้องและน้อมถวายกำลังใจแด่กรมสมเด็จพระเทพนะครับโดยมีนิสิตเก่านิสิตปัจจุบันของทางจุฬาร่วมกิจกรรมอย่างคับคั่ง โดยมีการขอความร่วมมือให้ผู้ร่วมงานแต่งกายด้วยชุดเสื้อสีม่วงหรือชุดสุภาพและผูกริบบิ้นสีม่วงเพื่อแสดงพลังปกป้องและถวายความจงรักภักดีต่อกรมสมเด็จพระเทพ กรมสมเด็จพระเทพนะครับเนื่องจากไม่เห็นด้วยต่อการกระทำของผู้ที่ลบหลู่พระเกียรติยศของพระองค์ด้วยการพยายามขัดขวางขบวนเสด็จเมื่อ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา กิจกรรมจัดขึ้นที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สองกษัตริย์นะครับประกอบด้วยการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพลงมหาจุฬานำโดยทางคุณนิติพงษ์หอนาคนะฮะแล้วก็ตัวแทนศิษย์นิสิตเก่าของคณะต่างๆนะครับต่อจากนั้นก็เป็นการกล่าวคำสดุดีถวายพานพุ่มพระบรมราชานุสาวรีย์สองกษัตริย์ เปิดกรวยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์กรมสมเด็จพระเทพและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีร่วมกันอีกครั้งก่อนจบพิธีการนะครับ ที่ว่าการอำเภอเมืองบึงกาฬผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยประสงค์นิกรพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อชุดโทนสีม่วงร่วมกิจกรรมร้องเพลงชาติเดินแสดงพลังไปตามถนนสายต่างๆระยะทางกว่า สอง กิโลเมตรแล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีปกป้องและถวายกำลังใจแด่กรมสมเด็จพระเทพครับ ขึ้นเหนือไปที่แม่ฮ่องสอนกันบ้างครับวันนี้ แปดนาฬิกาที่บริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่าและประชาชนจากทุกหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนรวมทั้งกลุ่มมวลชนจำนวนมากพร้อมใจกันแต่งกายชุดโทนสีม่วงนะครับร่วมกันร้องเพลงชาติไทยและเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมทั้งเปล่งเสียงทรงพระเจริญทั้งนี้ครับพสกนิกรชาวแม่ฮ่องสอนก็ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของกรมสมเด็จพระเทพครับ และภาคใต้นะฮะไปกันที่ภาคใต้ช่วงเช้าวันนี้ครับที่ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดพังงาหลังเก่า ทาง บรรดาข้าราชการในพื้นที่นะครับแล้วก็ประชาชนพสกนิกรชาวจังหวัดพังงาทุกหมู่เหล่า กว่า หนึ่งพัน คนพร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดโทนสีม่วงร่วมร้องแล้วก็เคารพเพลงชาตินะฮะเคารพธงชาติแล้วก็ร้องเพลงชาติ แสดงออกถวายความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ถวายแด่กรมสมเด็จพระเทพนะครับพร้อมทั้งแสดงจุดยืนเป็นการปกป้องแล้วก็จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยและแปลอักษรเป็นรูปหัวใจร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพลงเฉลิมพระเกียรติกรมสมเด็จพระเทพและกล่าวคำถวายพระพรทรงพระเจริญเพื่อร่วมแสดงพลังถวายกำลังใจแด่กรมสมเด็จพระเทพผู้เป็นที่รักของปวงชนชาวไทยครับ